ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่เป็นจังไดเนาะ มางานคุณพ่อโฮมแม่เป็นจังได อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง เตี้ย หนังท้องเต็มก็ให้กระเป๋าตุงเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ เป็นจังไดเนาะ อีหยังเนี่ย โอ้ ทั้งกินทั้งห่อเนาะ มาบ้านพ่อใหญ่โฮมเนาะ โอ้ คัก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  พ่อพี่น้อง บ่อึดบ่อยากเนาะ ทั้งกินทั้งห่อ หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงเนาะ โอ้ คักคักเด้อพ่อพี่น้อง คัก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  เอา ฝากบุญฝากกุศลถึงญาติธรรมสุขุสุคนเด้อ สุขุสุคน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดมางานพ่อใหญ่โฮม ให้รวยสุขุสุคนเด้อ อย่าลืมล่ะ อย่าลืมเด้อ 69 เด้อ ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาเบิ่งโรงครัวกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลอยู่ที่บ้านพี่สาวนะครับ ได้เฮ็ดบุญให้พี่เขยที่เพิ่นได้จากเข้าไปแล้ว ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ โอ้ เป็นจังไดเนาะ ทางนี้เนาะ อิ่มบ่จ้า อิ่มบ่ มีผู้ใดถูกหวยเนี่ย ผู้ใดฝันดีเนี่ย เย้ โอ้ย บ้านหนองเหียเขาคือว่าถูกกันหมดบ้านนี่เนี่ย มันเป็นจังไดเนี่ย บ้านโคกลามเนี่ย ว่าถืกแต่เสาชิงหัวเนี่ย เฮ็ดจังไดสละล่ะ ปาดโธ่ ได้ผู้ละแสนสองแสนพุ้นเด้อ โอ้ จ้า โอ้ คัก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  อ้าว อันนี้เด้อครับพ่อพี่น้อง ปัดที่โตกับข้าวกับน้ำนะครับ การเฮ็ดกับข้าวโรงครัวกะย้านแต่พ่อพี่น้องบ่ได้อยู่ได้กิน ย้านแต่บ่ได้กินอิ่มกินเต็มเด้อพ่อพี่น้อง เอา จังใดทางนี้ว่าจังใด มีคนฝันดีๆ บ่ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ว่ามาเด้อ ทางนี้ว่ามาเด้อ หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงสละละ โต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  ฝันว่าจังใด ฝันว่าจังใด ว่ามา โอ้ย คักคักคัก ไปพี่น้องเฮา กับข้าวกับน้ำนะครับ ฝากบุญฝากกุศลนะครับเด้อ โอ้ย อาจารย์ตาว่าจังไดงวดนี้คือคักแท้ว่างั้นน่ะ ฮะ เด่นมาเถอะแม่ เปียงใดเด่นตัวใดงวดนี้เด่นตัวใด ฮะ เด่นตัวใด งวดวังหัน โอ้ ว่าซั่นเพิ่นว่ากันหวยเพิ่นบ่ออก เพิ่นสิโกนหัวบวชว่าซั่นเด้ เอาไว้จังได๋เจ๊ เจ๊ถืกหวยจักงวดแล้วเนี่ย
ถูกสามงวดแล้ว
โอ้ สามงวดแล้วเด้เนี่ย บ่ธรรมดาเด้เนี่ย โอ้ โธ่ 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 คัก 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 เอา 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 โอ้ ผู้ถืกสามงวดก็มีเด้อ พ่อพี่น้อง ครับ ก็เป็นจังไดเนาะ ทางนี้เนาะ ทางนี้เป็นจังได หนังท้องเต็มกระเป๋าตุงสละลา ฝันดีบ่ ฝันดีบ่ ถูกหวยบ่ คักคักเด้อพ่อพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ เอา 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 ให้เป็นบุญเป็นกุศล จังใดงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง ที่อาจารย์ได้ฝันไว้มันก็มีอยู่ 14 นะครับ 596 ครับพ่อพี่น้อง 14596 ก็มี 19 29 นะครับ วันที่ 24 นะครับ 24 นะครับพ่อพี่น้อง 24 24 นะครับ มื้อนี้วันที่ 22 23 24 นี่อาจารย์ก็สิบวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับ ให้พ่อพี่น้องชาวโลกนะครับ ก็สิได้เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มากะสามงวดแล้วเด้อพ่อพี่น้อง งวดแรกก็ได้ 79 ตรงๆ งวดที่สองก็ได้ 09 งวดที่สามก็ได้ 43 ครับพ่อพี่น้องนะครับ รวยกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญนะฮะ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เฮาก็อย่าลืม มาแล้ว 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 โอ้ เพิ่นเอาเงินล้านมาให้แล้วเด้อนี่เด้อ เงินล้านเด้อ เงินล้าน เงินล้าน หนังท้องเต็มกระเป๋าตุง หยิบเอาเลย หยิบเอาเลย โอ้ เงินล้าน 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 คัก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  โชคดี สาธุ รวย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  อ้าว นี่เป็นกองบุญเด้อครับพี่น้อง กองบุญ ครับ นี่กองบุญคุณพ่อโฮม บ้านโนนยอ บ้านที่เฮาได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับ บ้านโนนยอ ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุขคนเด้อที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ คุณพ่อโฮมมื้อนี้ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ อาจารย์ก็ได้ปล่อยสามงวดตรงๆ ครับพี่น้อง สามงวดตรงๆ งวดแรกก็นะครับ ที่ถูกมากก็คือ 79 ต่อมาก็ 09 ต่อมาก็ 43 ครับพี่น้อง อาจารย์ก็สิบวงสรวงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็คือมื้อนี้วันที่ 22 มื้อ 23 มื้อ 24 พอดีเด้อพ่อพี่น้อง 24 นะครับ สิเป็นบุญเป็นกุศลเฮานะครับ ด้วยบุญด้วยกุศล ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อครับ ที่อาจารย์ก็ได้ปล่อยไปนะครับ ก็มี 596 ครับ 596 นะครับ 596 แล้วก็ 779 ครับพี่น้อง 779 ก็มี 14 19 92 ครับพี่น้อง 92 เอา ก็ขอให้พ่อพี่น้องโชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ เป็นเจ้าภาพร่วมกัน จั่งใดก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคน ครับพี่น้อง 4914 นี่เด้อพ่อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ที่อาจารย์ได้ฝัน ครับพ่อพี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 24 อาจารย์สมหวังปู่ปาดศอกจะบวงสรวงขอโชคลาภ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ เป็นเจ้าภาพบวงสรวงก็เชิญได้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ใดโชคดีงวดที่แล้ว 43 ตรงๆ ครับ ก็เชิญได้เด้อพ่อพี่น้อง ยิ่งเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยครับพ่อพี่น้อง นี่ก็คืองวดวันที่ 1 มีนาคม อาจารย์ได้ปล่อยไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขที่ในนิมิตของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกครับ ก็มีสามตัวก็มี 269 ครับพี่น้อง 269 514 ครับพี่น้อง 596 ครับ 18 19 29 94 ครับพี่น้อง ตรงนี้ที่ได้อาจารย์นิมิตปู่เพิ่นก็มาบอกอาจารย์นะครับ เด่น 8 รอง 9 มา 1 ครับพี่น้อง เด่น 8 รอง 9 มา 1 เด้อพี่น้อง หาจังใดก็ให้โชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ จังใดเฮาก็ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับ วันที่ 26 อาจารย์ที่ถวายทางเดินจงกรมนะครับ ให้เทวดานะครับ เพราะว่าทางเดินจงกรมเฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ถวายนะครับ วันที่ 24 อาจารย์จะขอโชคลาภจากปู่แปดศอก ปู่เงินย่าทอง ปู่ขุนอินทร์ประมูลที่วัดป่าปัญญาธรรมนะครับ สามงวดตรงๆ พี่น้อง งวดแรกได้ 79 งวดที่ 2 ได้ 09 งวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 3 ก็มีกี่ก็ 43 เต็มๆ ครับพี่น้อง ถือว่าหลายคนที่โชคดี ได้คนละแสน 2 แสน 3 แสน อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจนะครับ ขอเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาครับ เพราะมื้อนี้อาจารย์ก็มางานแจกข้าว งานบุญงานกุศลให้กับพี่ของอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ ผู้ร่วมบุญร่วมกุศลอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาเด้อครับ สวัสดีครับ โชคดีรวยๆ